ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียง พาพี่พาน้องเฮามาฮั้วมาสวนมาท่งมาท่ามาไฮ่มานาคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้เอาวอลโว่มาตัวครับพี่น้อง จักรยานคนจนบ่ได้เอามาครับมื้อนี้ ขี่วอลโว่มา มื้อนี้เพิ่นสั่งบักนาวแล้วครับพี่น้อง ออกมาฮั้วมาสวนมาท่งมาท่ามาไฮ่มานา สิมาเก็บบักนาวให้ผู้เพิ่นสั่งเนาะ ออกมาแต่เช้าครับมื้อนี้ ก็บ่เช้าแล้วครับพี่น้อง ก็ถือว่าเริ่มสีสวยๆแล้วล่ะ ฝนตกครับ พายุเข้า ตกก็ตกบ่แฮงดอกพี่น้องเอ้ย ฝนตกริน สมเด็จกาฬสินธุ์นี่ฝนตกรินมาตั้งแต่มื้อวานแล้วครับ ตกแน่หยุดแน่ ขี้ฟ้าไหลมาก็ตกลงมาฝน แต่ว่าก็ตกบ่แฮงครับ ตกพอดินชุ่มๆให้ต้นไม้เขาได้งามเนาะ ถือว่าได้การอยู่ครับ ตกลงมาก็ได้ เขากำลังสิออกฮวง ต้นโมกต้นไม้ก็ได้การอยู่ ได้ฟ้าได้ฝน ออกมาฮั้วมาสวน มื้อนี้สิมาเก็บมะนาวให้เพิ่น หน้าศาลาน้อยนี่แหละครับพี่น้อง ศาลาน้อยก็เหลียวเบิ่งก็แปนแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ตัดหญ้าแล้ว ว่างๆวิถีชีวิตพอเพียงก็ออกมาตัดหญ้า อยู่ฮั้วอยู่สวน อยู่ท่งอยู่ท่า อยู่ไฮ่อยู่นา ศาลาน้อยที่เก่าที่เดิมนี่แหละพี่น้อง เพิ่นสั่งบักนาวครับ เก็บหลายรอบแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นก็สั่งเรื่อยๆเนาะ ผู้เพิ่นรับเป็นประจำครับ วิถีชีวิตพอเพียงนี่ก็มีหน้าที่ปลูก แล้วก็เพิ่นสั่งก็เอา เก็บให้เพิ่นพี่น้อง ได้การอยู่ครับ เดี๋ยวก็ไปก็เก็บคราวเดียวครับพี่น้อง บ่ได้เก็บโดนครับ เก็บบักนาวแป๊บเดียว เพิ่นสั่งบ่หลายครับ 100-200 บาทพี่น้องเอ้ย เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง อยู่ฮั้วอยู่สวนคือเก่านี่ล่ะพี่น้อง สิไปเก็บฝั่งทางพุ้นครับพี่น้อง โอ้ อันนี้ก็เหลียวเบิ่งก็หน่วยแก่แล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย เก็บได้แล้วครับ ทางนั้นก็เก็บได้แล้วครับ คราวเดียวครับ เอาต้นเดียวนี่ก็พอละ 100-200 หน่วยนี่ แต่ว่าวิถีชีวิตพอเพียงสิไปเก็บฝั่งทางพุ้นครับ อันนี้เอาไว้งวดหน้าเนาะ หน่วยเขายังเบิ่งกระตึงแล้วล่ะครับ ก็ใช้ได้แล้ว แต่ว่าก็ว่าท่านสิได้เก็บไปเก็บพุ้นครับ ฝั่งทางพุ้นพี่น้องเลย ฝั่งทางสวน ทางขอบสระ ทางป่ากล้วยเฮาพุ้นละ บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่าคือเก่าล่ะครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบงามๆ อันนี้ก็จักสิฮอดมื้อใดพี่น้องเอ้ย จักสิมีโอกาสมาเก็บนี่ก็ได้พอดีแล้วครับ วันหยุดนี่ก็สิได้มาตัดยอด ตัด ผักชะอมผักขาโอ้ยยาวแล้วเผลอข้าวเดียว อัน บ่แม่นหยังดอกพี่น้องคันวันหยุดจังสิมีโอกาสได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ คันวันธรรมดากับปกติก็ฟ้าวไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงาน ก็เลยบ่ทันได้มาตัดยอดเขายอดงามๆอัวรั่วแล้วพี่น้องเนี่ยฝนตกมาใส่ก็แห้งคักไปหนาแล้วครับ โอ้ยหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ทางคุณก็เสียงไก่หน่อยแสดงว่าฟักแล้ว จักน้อยพุ่นละจังสิเขาไปปรุงเขาเมืองเขามันฟักหมดป่ะเนาะเสียงไก่ไม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตก็เลี้ยงไว้ได้ พุ่นละหั่งเขาห่างๆพุ่นละหัวหน้าไอ้ อยู่ ทางในเนาะ บ่ท่านได้เขาไปเบิ่งอยู่ได้จักโตมื้อนี้ ให้เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับรอบหัวรอบสวนสิมาเก็บบักนาวพี่น้องเลย เก็บมะนาวตามเพิ่นสั่งนี่ล่ะ หลายอยู่อันนี้ก็ ปลูกไว้ใส่ดินนี่ก็ได้การอยู่ครับพี่น้อง ข้างสระปลานี่แหละครับ โอ้มื้อนี้มายามมื้อเช้านี่ปลา บ่รอกินอาหารครับเขารู้จักเวลาคือหยังไงเด้อพี่น้องเลย ถึงเวลาเขาจังหาโมงแลงตัว เขาสิรู้จักเวลาเขาคือหยังนี่ ปานเป็ดปานไก่ละปลาก็ได้ ยามมื้อเช้านี่เงียบเก็บครับ สิไปเก็บบักนาวพี่น้องเลย ออกมาหัวมาสวนมาทงมาทา มาให้มานา เก็บบักนงบักนาวเอาไว้ แม่ค้าเพิ่นสั่งครับ วิถีชีวิตพอเพียงก็มาเลาะทางพี่มันก็ดำบักนาวเฮาก็ได้ โอ้เก็บข้าวเดียวพี่น้องเลย แม่นบ่ดก แต่ก็พอใช้ได้อยู่ เป็นสั่งบ่หลายครับ ปลูกไว้ก็พอได้ใส่เนาะพี่น้องพอได้ขายเอาเงินเอาทองจักเล็กจักน้อยแจกพี่แจกน้องเฮาหมู่นั่นแหละครับ หน่วยกำลังเต็มๆพี่น้องได้การอยู่ครับโซนทางนี้ก็ ที่ละครับปลูกไว้ก็พอได้ ขายเอาเงินเนาะพี่น้องเก็บได้สบายเลยครับเนี่ย หน่วยเขาก็ถือว่า โอเคแล้วครับใส่ได้หมดละ เพิ่นเป็นร้านอาหารครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ด ตำ เฮ็ดยำ เป็นร้านอาหารหมดแล้วเพิ่นก็สร้างวิถีชีวิตพอเพียงก็ ออกมาเก็บให้เพิ่นเนาะ หน่วยใดเต็มๆหน่วยใดงามๆก็ ขายแบบคุณภาพขายแบบราคาถูกเอาคุณภาพให้เพิ่นนำหน่วยใหญ่ๆงามๆเขาก็เก็บ เป็นลูกค้าประจำครับพี่น้อง ปลูกไว้ครับ ได้อยู่ได้กินพร้อม ได้อยู่ได้กินก็ได้ขายพร้อมพี่น้องเอ้ย พอได้ใช้ได้จ่าย เป็นรายได้เสริมเฮาตั๊ว หลังเกษียณมาก็สิมีแนวเฮ็ดแนวทำ บ่ต้องไปไสมากมาย จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง ก็มาเก็บเนี่ยมันเต็มหมดแล้วครับพี่น้องเนี่ย มะนาวเฮาก็ได้ หน่วยใหญ่ดีอยู่ครับ วิถีชีวิตพอเพียงก็เอาบรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่านี่ละมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง เก็บมะนาว เพิ่นสั่งครับ 200 หน่วย ก็เก็บสนทั้งทีก็คราวเดียวครับ บ่ได้ดนเลยพี่น้อง เอาต้นเดียวเลยก็ได้อย่างต่ำ 50 หน่วย 60 หน่วยแล้วครับนี่ หลายเติบอยู่ครับ บักนาวเฮาก็ปลูกไว้ก็ได้อยู่ได้กิน ปลูกไว้ก็ได้ขายเอาเงินเนาะพี่น้อง แม่นมันบ่หลายก็บ่เป็นหยังครับ เป็นความสุขของเฮาตั๊ว ความสุขที่ได้เฮ็ดได้ทำ เฮ็ดแล้วเฮาก็ได้ขายพร้อม โอ้ย ใบบักนาวเนาะพี่น้อง กล้องอาจสิบ่นิ่งบ่ ภาพสิบ่สวยงามปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตพอเพียงก็เก็บบักนาวไปนำ ก็ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งไปนำครับ กล้องอาจสิสั่นๆ อาจสิบ่งาม ก็อย่าว่ากันครับ มาเก็บบักนาวพี่น้อง มาฮั้วมาสวนคือเก่านี่แหละครับ ก็หลายอยู่ บักนาวก็ได้ ปลูกไว้ก็พอได้เสริมรายได้ครับพี่น้อง พอได้มีแนวเฮ็ดแนวทำเนาะ บ่ต้องปล่อยเวลาให้ว่าง เอาเวลาที่เฮาพอมีนี่แหละครับ หลังเลิกการเลิกงาน หลังจากออกจากห้องทำงานแล้วก็ให้มีเวลาเฮ็ดเวลาทำ สิได้บ่ว่างตั๊วครับพี่น้อง คราวเดียวก็สิเต็มถังน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ถังนี้ก็สิประมาณ 60 หน่วย 50 หน่วย 60 หน่วย บรรยากาศพาพี่พาน้องเฮามาท่งมาท่า มาเก็บบักนาว โอ้ย เอาสองต้นนี่ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย เติบหนึ่งครับ บักนาวหน่วยงามๆ เก็บให้ผู้เพิ่นสั่งจักหน่อยเนาะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ฮั้วอยู่สวนครับ แวบมาเก็บบักนาวสิพี่น้อง เติบหนึ่งอยู่ครับ เก็บแป๊บเดียวก็แล้วแล้วครับพี่น้อง เพิ่นสั่ง 200 หน่วยมื้อนี้ อ่ะ วิถีชีวิตพอเพียง ที่ขออนุญาตพี่น้องเฮาเก็บบักนาว ฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปเทศให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องเฮาครับ สวัสดีครับ